อยากปล่อยของอะส่วนลดเยอะๆ คือผมมี gift voucher ให้
สวัสดีครับ ผมแพ็คครับจาก Triumph Bangkok Ram วันนี้นะครับผมจะพาไปดูโชว์รูมใหม่ของเราที่ย้ายมาจาก Triumph Bangna กัน เอาเป็นว่าตัวผมเนี่ยอธิบายได้ไม่ค่อยหมดหรอกทั้งหมดที่เกี่ยวกับโชว์รูมผมจะพาไปหาเซลล์คนหนึ่งไปดูว่าเซลล์คนนั้นเป็นใครตามผมมาเลยฮะ
ว่าไงว่าไงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาถ่ายคลิปพาทัวร์โชว์รูมเดี๋ยวมาให้พี่เท่พาทัวร์หน่อยว่าโชว์รูมของเราที่ตั้งเนี่ยอยู่ที่ไหนมีอะไรบ้าง
ก็สำหรับโชว์รูมของเรานะครับมาง่ายมากๆครับผมอยู่ถนนรามคำแหงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นเองสำหรับใครที่มาไม่ถูกเนี่ยสามารถเข้ามาที่ Google เนาะแล้วพิมพ์ว่าถนนรามคำแหงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หรือ search คำว่า Triumph Bangkok Ram ก็จะขึ้นมาเนาะสามารถกดตัว mapping เนี่ย เข้ามาได้เลยนะครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ก็เป็นเรียกว่าโฉมของโชว์รูมใหม่ของเราเนาะเดี๋ยวอย่างเข้ามาด้านในเนี่ยอันดับแรกที่เราเจอก็จะเป็นโซนของตัว accessory ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าของแต่งรถนะก็จะมี clothing ด้วยครับเนี่ยอย่างพวกนี้ก็จะเป็นถุงมือเนาะ เหมือนกับตอนนี้เราอยู่ Triumph Bangna เลยเราก็จะมีโซนต่างๆแยกชัดเจนนะ ตัวของของบางอย่างเนี่ยอาจจะขึ้นยังไม่หมดเพราะว่าเรายังทำเรียกว่ายังไม่เต็มรูปแบบเนาะ
ยังไม่เต็มรูปแบบคือตอนนี้กำลังเพิ่มเพิ่มของใส่ของทำนู่นทำนี่ให้มันครบวงจรอยู่แต่ยังไงก็มาได้เรื่อยๆมาพูดคุยมานั่งเล่นกันได้
ครับ ใช่ ใช่ครับถึงตอนนี้อาจจะยังไม่เปิดเต็มรูปแบบก็แต่ว่าสามารถเข้ามาดูในส่วนต่างๆของโชว์รูมได้ปกตินะของเราก็เปิดให้บริการแล้วล่ะตอนนี้นะ
ใช่ ก็เดี๋ยวเดินมาดูเรื่อยๆครับจะเห็นได้ว่าของยังอยู่ยังขึ้นไม่หมด
ในกล่อง
ใช่ ทุกอย่างยังให้จัดเตรียมแต่ว่าพร้อมแล้วที่ให้การบริการ
ยังอยู่ในกล่อง อ่านี่ก็จะเป็นพวกเบาะของ Bobber จะมีเบาะของ T ร้อย StreetTwin นะสำหรับใครที่อยากมาดูเบาะตัวจริงก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ Triumph Bangkok Ram ของเรานะ นี่ก็จะเป็นพวกเสื้อกาว สำหรับใครที่ ดูชมวิดีโอแล้วสนใจสามารถที่จะแคปรูปภาพแล้วก็สอบถามเข้ามาใน inbox ก็ได้ครับเราเราจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินเนี่ยคอยตอบลูกค้าอยู่นะครับ
จริงๆตัวนี้ขายไหมพี่เต้ผมสนใจตัว
ตัวนี้ไม่ขายตัวนี้เป็นหุ่นโชว์ครับตัวนี้เป็นหุ่นโชว์ยังไม่ขายนะ
โอเคก็จะเป็นห้องรองเสื้อโซนพวกนี้ปกติ
ใช่ แล้วก็จะมีใช่
กาแฟ ส่วนรถทุกคันถ้าสนใจสามารถสอบถามติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Triumph Bangkok Ram ได้เลย
ครับเนาะ
ก็เดินต่อมาเรื่อยๆจะเจอ
ถัดมา
accessory เหมือนเดิม มี accessory มีเสื้อ มีทุกอย่างของแต่งรถรุ่นไหนถ้า อยากเห็นตัวจริงก็เข้ามาดูได้ที่โชว์รูมได้เลย
ใช่
คันนี้เดี๋ยวพาไปดูคันนี้ คันนี้ตัวเด็ดเลย
สำหรับใครที่อยากได้เขาเรียกว่าส่วนลดเยอะๆผมมีหนึ่งคันมานำเสนอวันนี้เรียกว่าอยากปล่อยของแล้ว ปีใหม่มาแล้วก็เราก็เขาเรียกว่าเปิดโชว์รูมใหม่ด้วยผมมีตัว StreetTwin เขาเรียกว่าตอนนี้เป็นรถทดลองขับรถ demo นั่นเอง เหมือนรถใหม่เลยไม่ต่างอะไรจากรถใหม่เลยแต่เป็นแค่เป็นเขาเรียกว่ารถทดสอบขับขี่ของทาง Triumph Bangkok Ram ของเรานะ เป็นเขาเรียกว่าสีแดงเนาะ Colossi Red นะครับเดี๋ยวให้ดูไมค์ด้วยว่าไมค์เนี่ยวิ่งไปเท่าไหร่นะ ไมค์แปดร้อยห้าสิบกิโลเท่านั้นเอง ถือว่าน้อยมากๆนะ เบาะเบอะต่างๆครับใหม่เนาะตัวรถไม่มีชนแล้วก็ไม่มีล้มด้วยเนาะคันนี้ถือว่าสภาพใหม่จริงๆเนาะสำหรับใครที่อยากทราบราคาเนาะตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท แต่พิเศษคือผมมี gift voucher ให้ สี่หมื่น บาทครับ ก็สามารถที่จะลดราคาของตัวรถไปได้เลยเนาะสำหรับใครที่สนใจรถสภาพสวยๆก็สามารถ เอาตัวเนี้ยเข้ามาเป็น choice เขาเรียกว่าเป็น
ในการตัดสินใจที่จะซื้อรถ
ถูกต้องนะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะพี่ ห้องเนี้ย
ห้องนี้ใช่ไหม จะเห็นว่า โซนนี้จะเป็นโซนของ service เห็นว่ายังไม่เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเรากำลังเรียกว่าต่อเติมมันอยู่เนาะใครที่เขาเรียกว่า
ไม่ต้องเป็นห่วง
อยากชมรถไปด้วยดื่มกาแฟไปด้วยเนี่ยตอบโจทย์สุดๆนะตรงนี้
ได้ โอ้
ครับ
เอาพี่เท่ครับได้ข่าวว่าตอนนี้โชว์รูมใหม่ที่เราเปิดมาเนี่ยมีรถรุ่นตัวใหม่ตัวพิเศษมาให้ทดลองขี่กันด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับจะมีรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวพี่พาไปดูเนาะ
อ่าฮะ ตัวรถตัวพิเศษที่มาในวันนี้เป็นรุ่นอะไรพี่เท่
ครับ ก็สำหรับคันแรกเนี่ยก็จะเป็นรุ่น Rocket สาม จี ที ครับเป็นรุ่นท็อปสุดของตัว Rocket นะครับแล้วก็จะมีตัว Tiger เก้าร้อย จี ที Pro เนาะจะเป็นรุ่นท็อปของ Tiger จี ที เหมือนกันนะ
เดี๋ยวมาบอกรายละเอียดคร่าวๆคร่าวๆของสองคันนี้ก่อนได้ข่าวว่าอันนี้
ได้ครับ ครับ
สองพันห้าร้อย ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ สองพันห้าร้อย บาท
ซีซี
อ๋อครับก็สำหรับตัว Rocket สาม จี ที หลายๆท่านก็น่าจะทราบนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ครับแล้วก็พร้อมกับระบบเบรก Brembo มาให้นะแล้วก็จะมีชิลหน้านะครับที่เป็นเรียกว่าสไตล์ Touring แล้วก็จะเป็นแฮนด์นะครับแฮนด์เนี่ยลักษณะแฮนด์จะเข้าหาตัวเนาะเหมาะสำหรับการขับขี่ทางไกลด้วยนะแล้วก็ยังมีตัวที่เขาเรียกว่าพัก พักพิงหลัง
พลิกหลัง
ครับสำหรับ คนที่ อ่าเป็นคนซ้อนนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้งานแบบนี้ใช้ผิดประเภท
พิงหลัง
พิงหลังสำหรับคนซ้อนนะแล้วก็ตัว Rocket เองเนี่ยที่พิเศษอย่างหนึ่งเขาระบบขับเคลื่อนเขาเป็นเพลานะสำหรับใครที่ชอบความนิ่มนวลเขาเรียกความเงียบแล้วก็ไม่ต้อง service บ่อยๆเนี่ยก็เพลาเนี่ยตอบโจทย์เลยครับเดี๋ยวจะเป็น Tiger เก้าร้อย จี ที Pro เนาะ จี ที Pro ก็ตัวนี้จะได้เบรกหน้าเป็น Brembo เป็น Stylema ด้วยนะแล้วก็ชิลสามารถปรับระดับได้นะนี่ปรับระดับขึ้นลงได้ด้วยนะแล้วก็พวกอ่า
ไฟปะ
ไฟมีไฟตัดหมอกให้
ไฟตัดหมอกเขาเปิดเสียงจะเป็นดังอี ดอยู่อย่างนี้นะฮะ
ไม่ใช่
ก็ถ้าใครสนใจตอนนี้รถอยู่ที่โชว์รูม Triumph Bangkok Ram ของเราสามารถมาทดลองขับขี่ได้
ครับ ได้เลยนะสามารถเขาเรียกว่าจองคิวก็ได้ inbox เข้ามาจองคิวได้ทางเพจของเราหรือจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ว่าวันนี้รถว่างหรือเปล่านะครับ
อ่าเอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากมาดูตัวรถที่เป็นตัวรีวิวทั้งสองคันนี้แบบเต็มๆ
ครับ
สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube ของ Triumph Bangkok Ram ได้เลยครับ
ครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ
อ่ารบกวนพี่เท่บอกที่อยู่โชว์รูมใหม่ของเราหน่อยครับ
ครับสำหรับโชว์รูม Triumph Bangkok Ram ของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนรามคำแหงซอยหนึ่งร้อยสี่สิบ
อ่าย้ำเลยย้ำในกล้องอีกทีนึงว่าโชว์รูมเราตั้งอยู่ที่ไหนพี่
ถนนรามคำแหงซอยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ
ครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะตอนนี้มีรถเริ่มมาลงแล้ว
ครับ
ถ้านึกถึงมอเตอร์ไซค์ไทรอัมให้นึกถึงเราครับ
แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมต้อง Triumph Bangkok Ram ครับขอบคุณครับ